ครับเอาพาคุณผู้ชมครับไปดูความเสียหายของวัดครับในพื้นที่ใกล้ปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับที่ถูกกระทำโดยฝ่ายกัมพูชาหน่วยงานในพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายแล้วนะครับแต่ยังไม่มีงบประมาณ ในการซ่อมแซมครับกุฏิและอาคารอเนกประสงค์ครับที่วัดไทยนิยมหมู่ที่สิบเจ็ดตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมครับยังอยู่ในสภาพเสียหาย และรอการซ่อมแซมนะครับหลังถูกลูกระเบิดปืนคอจากกัมพูชายิงเข้าใส่ชุมชนและวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ วัดไทยนิยมและบ้านไทยนิยมพัฒนาหมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลบักใดแห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ปราสาทตาควายครับห่างจากแนวชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ หก กิโลเมตรกว่าๆความเสียหายจากวัดแห่งนี้คุณผู้ชมครับยังถูกเพจ Facebook กองทัพบกทันกระแส นำไปเผยแพร่พร้อมทั้งระบุด้วยนะครับว่าวัดก็ไม่เว้นไม่ใช่พื้นที่ปะทะไม่เกี่ยวข้องใดๆกับการปฏิบัติการทางทหารแต่กลับถูกกัมพูชายิงใส่แบบไร้มนุษยธรรมกระสุนพุ่งผ่ากลางกุฏิพระเสียหาย ส่วนการซ่อมแซมฟื้นฟูทางอบต.บักใดได้สำรวจประเมินความเสียหายเบื้องต้นแล้วนะครับส่งเรื่องไปให้อำเภอตามขั้นตอนของทางราชการและอยู่ระหว่างดำเนินการครับส่วนทางวัดตัวนี้ขาดแคลนปัจจัยหรือว่าเงินทั้งเมรุเผาศพและการซ่อมแซมอาคารที่เสียหายจากลูกระเบิดปืนคอจากกัมพูชาตกใส่ครับ
มี อำเภอกับอบตมาก็คุยกันวันนั้นก็อบตก็บอกว่าของวัดหรือที่พักสงฆ์นี่ก็ น่าจะไม่ไม่เกี่ยวข้องกับอบต ก็
อ๋อ
อำเภอก็น่าจะมาประเมินให้แล้วอบตประเมินให้แล้วก็ส่งต่ออำเภออำเภอก็น่าจะส่งต่อพม
อ๋อ
โดยตรงเกี่ยวข้องโดยตรงน่าจะพม
ก็รอรอดู
น่ารอดูว่ายังไงแต่ก็น่าจะสงบหรือนานนะ
ครับ ครับ ครับอ่าช่วงโดนตานี้ก็สถานการณ์ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังนิ่งๆอยู่ก็ ฝากหลวงพ่อเชิญชวนพุทธศาสนิกชนมาทำบุญที่วัดยังไงบ้าง
ก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญ มากก็กฐินสามัคคีก็ช่วยช่วยกันเพราะ
อืม
เวลาจะชาปนิ ชาปนกิจศพก็ต้องไป วัดอื่นนะประมาณ สามสี่โลสามโลอยู่นี่ก็ห้าหกปีแล้วก็ชายแดนปีหนึ่งก็
อืม
จะได้เฉพาะกฐินก็ประมาณแสนห้าเต็มที่ก็สองแสนมันก็เลยต้องค่าไฟด้วยอะไรด้วยก็
อืม
ก็เลยต้อง
ไม่มีงบเหลือที่สร้าง
ไม่มีงบเหลือจะสร้าง
คือจะสร้างอะไรครับหลวงพ่อ
ก็เมนยังไม่เสร็จนะ
เมนแล้วมีอะไรอีก
แล้วก็นอกนั้นก็ซ่อมแซมทั่วไป
ที่
พระคุณเจ้าพระวรจักรเขมเวโรหัวหน้าสำนักสงฆ์ไทยนิยมบอกถึงรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะครับบอกว่าขอให้ช่วยแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาให้จบโดยเร็วครับเพราะว่าชาวบ้านดำเนินชีวิตไม่ปกติเพราะว่าไม่เชื่อมั่นสถานการณ์ส่วนวัดและสำนักสงฆ์ในพื้นที่ชายแดนตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีประชาชนไปทำบุญครับ